เหมือนกันคล้ายๆกับที่ทางธกสบอกให้ทำบัญชีอ่ะ นะอันนั้นก็คือให้มองเห็นว่าค่าใช้จ่ายของตัวเองอยู่ตรงไหน มากน้อยเท่าไหร่ นะนะครับงั้นเป้าหมายของการทำการคิดต้นทุนคือเราต้องการกำไรสุทธิต่อไร่สูงที่สุด อย่างที่บอกหลายๆท่านว่าคนที่เก่งไม่ใช่คนที่ทำเงินได้สูงสุดทำเงินต่อไร่ได้สูงสุดคนที่เก่งคนที่สามารถทำกำไรสุทธิต่อไร่ได้สูงสุดหักลบกลบหนี้แล้วได้เหลือมากกว่าคนอื่นเขา ตรงนั้นนะครับ การลดต้นทุนการผลิตในในการผลิตพืช นะครับอันนี้ผมมุ่งเน้นเรื่องของของการผลิตพืชนะครับ ในแปลงเนี่ยจะมี หลักๆก็จะมีอยู่สองส่วน อันหนึ่งก็คือ เรื่องของการจัดการเรื่องของวัชพืช อีกอันหนึ่งคือจัดการด้านปัจจัยการผลิต นะทำไมผมถึงแยกมาเป็นอย่างนี้นะครับเพราะปัจจัยการผลิตนี่มันเยอะมากส่วนการจัดการวัชพืชมันเป็นอีกส่วนหนึ่งต่างหาก ซึ่งตรงนั้นน่ะ ทุกคนปวดหัวที่สุดณขณะนี้ ในเรื่องของการจัดการวัชพืช นะครับ และในการจัดการวัชพืชเนี่ย ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบใช้ตัวพาราควอต นะส่วนใหญ่ไม่ไม่ไม่ชอบใช้ตัวพาราควอตเพราะอะไรบอกว่ามันคุมวัชพืชได้ไม่นานพอมันฟุบปั๊บมันก็ปลิขึ้นมาใหม่แล้วมันก็แตกยอดขึ้นมาใหม่แล้ว แต่ในวิสัยของเกษตรกรถ้าลองไปดูเนี่ย ไอตอนต้นเล็กๆก็ไม่ทำหรอก ไปปล่อยให้มันยาวท่วมต้นแล้วเสร็จแล้วเออค่อยมาทำ เพราะถ้ามาทำอาหารสะสมในเง่าของมันเนี่ยในวัชพืชเนี่ยมันมันมากมาย หรือปล่อยให้มันออกดอกแล้วเนี่ยแล้วค่อยมาแล้วค่อยมาจัดการ พอพอถึงจุดตรงนั้นเนี่ย ตัวพาราควอตซึ่งเป็นตัวที่ที่ค่อนข้างจะปลอดภัยระดับหนึ่งสำหรับในการใช้กับต้นไม้เนี่ยมันก็เอาไม่อยู่ พอใช้ปั๊บมันก็ฟุบ ฟุบเสร็จมันก็แป๊บเดียวมันก็ขึ้นมาใหม่ละงอกขึ้นมาใหม่ งั้นสิ่งหนึ่งที่ผมแนะนำกันการ จัดการศัตรูพืชกรณีลักษณะเนี่ยก็คือ ควรจะกำจัดตั้งแต่ต้นกล้าที่มันโผล่ขึ้นมาใหม่ๆตอนต้นเล็กๆพลาคอตทีเดียวก็อยู่หมัด อย่างพวกหญ้ายางเนี่ยนะพวกหญ้ายางเนี่ย ส่วนใหญ่ปล่อยให้มันออกดอกแล้วออกดอกมันติดเม็ด เราฆ่ามันตายได้เม็ดก็งอกขึ้นมาใหม่ฆ่าตายได้เม็ดก็งอกขึ้นมาใหม่ แต่ว่าช่วงต้นฝนปั๊บมันกำลังงอกโผล่มาเนี่ยก่อนที่จะเริ่มมีดอกแล้วโอ้โหทีเดียวก็อยู่แล้ว นั้นถ้าแบบเป็นเป็นวัชพืชที่ต้นมันสูงแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่แนะนำให้ก็คือว่า ใช้วิธีการตัดก่อนแล้วจังหวะที่หญ้ากำลังระบาดตรงนั้นน่ะตามด้วยพาราควอตอีกรอบนึงจบ แค่นั้นเอง เพราะอะไรเพราะจังหวะที่กำลังระบาดปั๊บเนี่ยมันดึงอาหารสะสมจากเง่าขึ้นมาหมดเลย มันจะง่ายขึ้น นั้นทุกคนก็เลยพอเอาไม่อยู่พยายามไปแก้ปัญหาด้วยตัวไกลโฟเซต บอกดูดซึมดูดซึมเผาไหม้เอาไม่อยู่เอาดูดซึม แล้วเป็นไงล่ะครับต้นไม้ก็ตายไปด้วย มันฆ่าวัชพืชได้มันก็ฆ่าต้นไม้เราได้เหมือนกันมันไม่เลือกเหมือนกัน เราวิสัยที่ใช้ ใช้ไกลโฟเซตแบบพาราควอต วิธีการใช้อะ ไปใช้ใช้ไกลโฟเซตแบบพาราควอต คือยังไงก็ต้องเปียกให้โชก วิ่งไปกลับไปกลับไปกลับสี่รอบตัวยาแปดเท่าตัว พอตัวยาแปดเท่าตัวแล้วทำไงล่ะพอลงดิน ประจุลบในดินมันไม่สามารถที่จะทำลายล้างได้หมดในช่วงในช่วงเวลาสั้นๆและส่วนที่เหลือส่วนเกินรากก็ดูดดูดเข้าไป และอาการมันก็จะไม่ไม่ปรากฏภายในวันสองวันอาการจะไปปรากฏในเป็นเดือนข้างหน้า แล้วทุกคนก็เอ๊ะเป็นอะไรเป็นอะไร ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดนะ สวนส้มของกำแพงเพชร กำแพงเพชรช่วงสูงสุดเนี่ยมีสวนส้มถึงประมาณสามแสนกว่าไร่ในย่านบริเวณนั้น แล้วทุกคนก็ไปโทษบอกโรคระบาดโรคระบาดเองซวยอะไรไหนมันมันพรึบภายในภายในไม่ไม่กี่วันแล้วเป็นหมดทั้งแปลงตลอดทั้งแปลงไม่มีหรอกครับโรคโรคอย่างเงี้ย ดินกำแพงเพชรเป็นดินทราย พอเป็นดินทราย ประจุลบยิ่งน้อยอ่ะ มันปริมาณที่มันจะถูกทำลายล้างยิ่งลดยิ่งลดน้อยลงมันส่วนที่มันเหลือมากขึ้นของตัวยาเหลือมากขึ้นรากก็ดูดเข้าไปเต็มเปาเลยมันถึงไปก่อนเขาเพื่อน หมดภายในหนึ่งปีนะ ใช้เวลาประมาณสิบปี สร้างมันขึ้นมาเต็ม เต็มพื้นที่ และหายไปหมดนั้นปัจจุบันราคาส้มเป็นไงล่ะครับ ส้มร่วงนะฮะโชกุนส้มร่วงเนี่ยสิบเจ็ดบาทนะครับจากสวน ส้มร่วงร่วงร่วงเนี่ย ที่จะมาปากันเล่นนะ ส้มที่สอยทิ้งบนต้นเนี่ยสามสิบห้าบาทนะครับ โชกุนนะก็ไปคั้นน้ำ แต่ถ้าลูกใหญ่ก็จากผลก็จากต่ำก็ประมาณเจ็ดสิบบาทณปัจจุบัน อันนี้คือส้มเบอร์เล็กนะเนี่ยส้มส้มเบอร์สี่ ถ้าไปส้มเบอร์หกนี่ ก็ต้องตกประมาณเราเกือบร้อย